เบอร์เกอร์เนื้อเกรดพรีเมียม จุดเด่นเน้นใส่ใจในวัตถุดิบ ตั้งแต่ซอสทำเองรสชาติหลากหลาย รวมไปถึงแป้ง charcoal ตัวเนื้อวัว หมูและผักที่คัดสรรมาเป็นอย่างดี จนกลายมาเป็น Orn the road บี เค เค ตั้งขายทำสดกันบนรถ food truck ไอเดียเก๋ สีสันสะดุดตา จุดจอดรถขายประจำอยู่ในย่านสีลมแล้วก็ทองหล่อ โดยระยะเวลาไม่ถึงปี แต่ได้รับผลตอบรับอย่างดีในงานจัดเลี้ยงตามอีเวนต์กลายเป็นอีกหนึ่งกระแสความนิยมคนรักสุขภาพที่ชอบอาหารแบบโฮมเมดค่ะ
เงี้ยแล้วสามีเขาดูใน อินเทอร์เน็ตแล้วเขาไปเห็น food truck ที่อเมริกาเขาบอกเฮ้ยนี่น่าสนใจนะน่าทำตรงนี้อะไรเงี้ยนี่ออนก็เลยคิดว่าเออก็ดูสนใจแล้วพอดีลูกสาวคนโตอยู่ที่อเมริกาด้วยคุณพ่อกับลูกสาวคุยกันเขาบอก daddy ทำเลยที่อเมริกาดังมากอะไรเงี้ยเออก็เลยก็เลยก็เลยคิดว่าจะทำรูปแบบไหนกันอะไรเงี้ยค่ะ
ทั้ง เจ็ด เมนูหลักของร้านนะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าคนเมืองที่ใช้ชีวิตเร่งรีบ แต่อยากทานอาหารที่หลากหลายไม่จำเจ อย่าง Cajun Burger ที่มีสูตรเด็ดด้วยผงหมักเนื้อเครื่องเทศนำเข้าถึง สิบสาม ชนิด หรือ บี เค เค Burger รสชาติแบบไทยๆ เพิ่มระดับความเผ็ดได้ตามใจชอบ ราคาต่อชิ้นนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาท กลุ่มลูกค้ามีทั้งไทยแล้วก็เทศค่ะ
ครั้งแรกที่ไปเห็นนะคะเห็นที่ทองหล่อเห็นคนต่อคิวกันอยู่ช่วงเย็นๆเราก็เลยแบบอยากลองบ้างเพราะว่าเราเคยเห็นในหนังอ่ะมีเอลเจฟอะค่ะแล้วก็เราบอกว่าเฮ้ยอยากลองร้านแบบนี้บ้างอะไรอย่างนี้พอไปลองแล้วแบบชอบอะไรอย่างนี้แล้วพอรู้ว่าเขามาเปิดที่นี่ก็เลยมาตามมาทานที่นี่ด้วยอะค่ะ
ถามเรื่องความนิยมของคนไทยในการทานเบอร์เกอร์ปัจจุบันนี้มองว่าแบบเยอะขึ้นหรือยังอะคะ
จริงๆคนไทยทานเบอร์เกอร์เยอะขึ้นนะคะ ถ้ามองว่าเดี๋ยวเนี้ยร้านเบอร์เกอร์ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเบอร์เกอร์ที่มันมี
อืม
character เป็นของตัวเองเนี่ยไม่เยอะ
อืม
อืมเราก็เลยมองว่าเออถ้าอย่างเบอร์เกอร์ที่เป็น charcoal เนี่ย น้อยร้านมากที่จะทำส่วนมากจะเป็นแป้งธรรมดา
เมื่อเปิดขายมาได้เกือบปีนะคะ ทุกอย่างเริ่มคงที่และมีกลุ่มลูกค้าประจำ คุณออนวางแผนเพิ่มรถขายเบอร์เกอร์เพื่อกระจายจุดขายได้อย่างทั่วถึงค่ะ โดยไม่ใช่แค่ในกรุงเทพเท่านั้นนะคะ แต่ต่างจังหวัดคุณออนก็อยากให้ลูกค้าได้ลองทานเบอร์เกอร์เน้นคุณภาพที่การันตีว่าไม่ใช่อาหารขยะเช่นกัน ทั้งนี้นะคะ คุณออนเล่าถึงแผนธุรกิจทำเลที่ขายบนถนนสีลม นอกจากร้าน Orn the road บี เค เค ก็อาจมี food truck รูปแบบอื่นๆมาเปิดขายช่วงเย็นหลังเลิกงาน เพิ่มทางเลือกให้คนรักอาหารค่ะ